ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ นักล่าอำพันทะเลจะหน้าใหม่หน้าเก่าหรือ ผู้ที่เป็น collector เก็บสะสมนะคะ วงการพระเครื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่ามันทดสอบยังไงนะคะ ก่อนที่คุณจะโพสต์ลงไปในนี้นะคะ ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย ภาพนี้นะคะใช้ความเร็ว 4 เท่านะคะอำพันทะเลคุณสมบัติคือจะร้อนเร็วร้อนไวแล้วมันก็จะเย็นตัวอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะคะ ตอนที่เขาขับน้ำออกมานะคะ น้ำของเขาจะเหนียวหนืดข้นสีแบบอำพันเลยนะคะ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมแบบคล้ายๆขี้วัวหรือ ใบยาสูบนะคะ บางทีมีกลิ่นทะเลด้วย ทีนี้คุณดูตรงนี้นะคะ คือจุดสำคัญเลยค่ะ เวลาคุณแตะมันแล้วก็จับมันแยกมาเนี่ย มันจะหนืดแล้วก็ติดนิ้วคุณนะคะ แล้วเป็นไฟเบอร์เห็นชัดเจนอย่างเงี้ย อย่างนี้นี่คือของที่เป็นเกรดคุณภาพสูงนะคะอำพันทะเลนะคะ ก้อนใหญ่หายาก ส่วนมากจะเป็นก้อนเล็กๆเจอกัน แต่มีโอกาสเจอได้นะคะ แล้วศึกษาใน เพจนี้นะคะ ราคาของอำพันทะเลเขาจะซื้อกัน 3 เฉดสีนี้นะคะณวันนี้ที่ 34.70 อัตราค่าเงินบาทนะคะ ก็จะเป็น 867,500 บาท จนถึง 90,000 โทษทีค่ะ 900,000 กว่าบาทนะคะ ราคาซื้อขาย ฉะนั้นโบรกเกอร์นะคะ บางทีเขาอาจจะต่อรองกับคุณ ถ้าคุณเจอคนที่เอาไปทำยา เอาไปทำอะไรได้เนี่ย เช่นวงการอุตสาหกรรม เครื่องสำอางโลชั่นหรือยาจีนที่บำรุงหัวใจขายได้ก็ขายไปเลยนะคะ แล้วถ้าคุณมั่นใจว่ามันเป็นอำพันทะเลที่อยู่ในมือคุณเป็นอ๊วกวาฬขี้วาฬนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ ให้คุณถ่ายรูปตัวคุณกับสินทรัพย์ของคุณนะคะ เพราะมันมีมูลค่ามันยิ่งกว่าคุณถูกหวยซะอีกนะคะ แล้วก็ เพื่อป้องกันไม่ให้มีการขโมยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันดับที่2นะคะ ควรเก็บมันห่างจากมดแมลงแมวหนูอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ อย่าเก็บมันในที่เย็นเกินไป มันจะขึ้นราหรือร้อนจัดเกินไป มันก็จะสลายหรือแห้งไปอะไรอย่างนี้นะคะอำพันทะเลบ้านเรานะคะ สามารถซื้อขายกันได้ เพราะมันเป็นอ๊วกวาฬหรือขี้วาฬ มันไม่ใช่ซากสัตว์ อีกอันนึงที่คุณจะโพสต์ในกลุ่มนี้ได้ก็คือมุกเมโลหอยหรือว่า ยา อายุวัฒนะก็ได้นะคะ ที่คุณมีสูตรพร้อมที่จะขายใครที่จะนำไปพัฒนา มันอาจอำพันทะเลถ้ามันสูงมากราคามันสูงมากคุณอาจจะต้องเสียภาษีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ buyer ผู้ซื้อนะคะแล้วคนที่จะซื้อคุณในนี้นะคะ มีทั้งดูไบฮ่องกงสิงคโปร์ใกล้ๆเขาก็ซื้อแล้วก็ทางสหราชอาณาจักรนะคะโพสต์ไปเถอะค่ะเดี๋ยวถ้ามันใช่ เขาก็จะติดต่อคุณไปเองนะคะกลุ่มนี้นะคะสร้างขึ้นมาจากผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่น้องชาวประมงที่จะได้มารวมตัวกันแล้วก็พบปะกันเพราะว่าขุมทรัพย์ใต้ทะเลมีอยู่หลายชิ้นที่ไม่ใช่อำพันทะเลนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างหนึ่งนะคะนี่แปลออกมาจากหน้าเพจที่เขาซื้อขายอำพันทะเลเขาขายไม่ออกกันนะคะบางคนมี 40-30 กิโล อำพันทะเล พอคุณเห็นตรงนี้และเทียบกับที่โบรกเกอร์ระดับโลก คลิปตอนต้นรายการนะคะไอตอนต้นเรื่องที่เราโพสต์ไปเนี่ยมันจะคนละอย่างกันนี่คือไขมันจากร้านอาหารนะคะแล้วมันดูคล้ายมากหลายชิ้นแม้กระทั่งขี้หมาก็คล้ายนะคะเพราะฉะนั้นค่อยๆศึกษาแล้วก็ดูในเว็บไซต์ของเราไอ้นี่ก็เหมือนที่บอกนะคะมาจาก Bangkok Thailand นะคะ ร้านอาหารแล้วก็ไขมันหลุดลอยละล่องถูกน้ำถูกแสงแดดออกซิไดซ์ พื้นผิวมัน อย่าลอยไปจนถึงอินโดนีเซียแล้วเขาเก็บขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันน่าแหก ให้มั่นใจว่ามันใช่ ผิดถูกไม่เป็นไรค่ะโพสต์มาก็ได้เดี๋ยวเราจะเช็คให้คุณดูนะคะแล้วพี่น้องคนไหนนะคะที่สามารถขายตรงได้เราก็มีรายชื่ออยู่ในเพจนี้ถ้าใครที่จะให้เราช่วยนะคะเราก็จะ เรียกว่าทุกคนนั่นแหละค่ะโพสต์มาเถอะค่ะเราเชื่อมโยงไปยัง buyer ผู้ซื้อเดี๋ยวผู้ซื้อเขาติดต่อคุณไปเองสินทรัพย์ในทะเลใต้มหาสมุทรนะคะไม่ใช่แค่อ๊วกวาฬมีอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นแก๊สธรรมชาตินะคะทองคำวัตถุโบราณนะคะยาอายุวัฒนะหรือ The Secret Beauty ความงามจากใต้ทะเลนะคะไอ้นี่ก็เหมือนกัน ใบที่เรียกว่าการตรวจสอบองค์ประกอบทางเคมีไม่ได้บอกว่าเป็นอำพันนะคะเขาจะมีศิลปะในการดูของเขาอีกทีหนึ่ง แล้วก็รวมกลุ่มกันนะคะเดี๋ยวเราจะได้พบปะกันแล้วก็พูดคุยกันเพราะสินทรัพย์ในทะเลขุมทรัพย์ในทะเลเราต้องรักษาให้ลูกหลานของเรา อยู่ได้กับมันได้นะคะได้มีทั้งปลาแล้วก็ทั้งสมบัติที่จะเลี้ยงชีพเขาได้ตลอดไป โพสต์ในนี้นะคะอะไรโพสต์ได้ก็โพสต์แล้วค่อยมาพบปะกันนะคะขอบคุณทุกท่านแล้วอย่าลืมว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ